วัสดุมาทำเป็นวัตถุ ว่าวทำมาจากกระดาษ เนื่องจากมีน้ำหนักเบา สามารถตัดหรือดัดแปลง เป็นรูปลักษณ์ต่างๆได้ง่าย ถุงมือยางทำมาจากยาง เนื่องจากมีความยืดหยุ่น และทนทาน หม้อทำมาจากโลหะ เนื่องจากนำความร้อนได้ดี จึงทำให้อาหารสุกเร็ว ใช่ปะ ส่วนหูหม้อทำมาจากพลาสติก เพราะไม่นำความร้อน เวลาจับจึงไม่ร้อนมือ วัสดุหุ้มสายไฟฟ้าทำมาจากพลาสติก เนื่องจาก
แกที่
ไม่นำความร้อน จึงป้องกันกระแสไฟฟ้าไหลเข้าสู่ผู้ใช้ได้